ความรักและความกรุณา ความรักแท้ไม่ต้องมีเงื่อนไข ไม่ต้องมีเหตุผล แค่ได้แบ่งปัน แค่ได้ห่วงใย ก็เพียงพอแล้ว ความกรุณาคือพลังที่ปลดปล่อยให้เราอิสระทั้งผู้ให้และผู้รับ สื่อสารจิตวิญญาณผ่านการใช้ชีวิต เพราะความรักและความเมตตา คือสิ่งที่โลกต้องการมากที่สุด วันนี้ลองส่งความรักเล็กๆ ไปให้ใครสักคน แล้วคุณจะรู้ว่า หัวใจตัวเองอ่อนโยนแค่ไหน หากคลิปนี้พอจะทำให้คุณยิ้มได้เบาๆสักครู่ อย่าลืมกดติดตามช่อง KIVI LIFE ลมหายใจอิสระไว้เป็นเพื่อนร่วมทางกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเสี้ยวธรรมชาติเสียงลมหายใจ และจังหวะชีวิตที่เดินไปอย่างไม่เร่งรีบครับ KIVI LIFE ลมหายใจอิสระ